Yo what up สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินชื่อของมูฮัมหมัดอาลีกันใช่ไหมมูฮัมหมัดอาลีนะครับเจ้าของวลีฮิต พลิ้วเหมือนผีเสื้อต่อยหนักเหมือนผึ้งนะครับเขานะครับถือว่าเป็นสุดยอดนักชกแห่งยุคเลยครับและเขายังเป็นหนึ่งในตำนานของวงการมวยโลกด้วย และวันนี้ครับเราลองมาฟังเรื่องราวที่ทุกคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับมูฮัมหมัดอาลีกัน และเรื่องราวของเขานะครับมันน่าสนใจมากๆสองเรื่องด้วยกันครับที่ผมอยากจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันก็คือ เรื่องแรกครับก็คือเหรียญทองโอลิมปิกที่หายไปของมูฮัมหมัดอาลีครับเพราะอะไรเหรียญทองเหรียญนี้ถึงได้หายไปจากมูฮัมหมัดอาลี ถ้าเป็นเรานะครับหรือว่าเป็นนักกีฬาเนี่ยการที่จะได้เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญหนึ่งมาครอบครองเนี่ยมันคงจะเป็นที่น่าภูมิใจอย่างมาก แต่สำหรับตัวเขานะครับการที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญนี้มาครอบครองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขานะครับภูมิใจกับมันเลย และเรื่องที่ 2 ของมูฮัมหมัดอาลีครับก็คือ ภาพถ่ายประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาโลกครับที่มีมูฮัมหมัดอาลีเป็นตัวเอกของภาพนี้ และยังมีคนยกย่องว่าภาพถ่ายใบนี้ในรอบ 100 ปีนะครับจะมีสักหนึ่งภาพครับ
Zombie Apocalypse.
เรื่องราวของมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยมันน่าสนใจเป็นอย่างมากครับ และเรื่องราวเนี้ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในสังเวียนหรือนอกสังเวียนเนี่ยโหมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน เรื่องราวในสังเวียนเนี่ยก็คือมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยมีสถิติการชกนะครับถึง 61 ครั้งและชนะถึง 56 ครั้งด้วยกันครับเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทของวงการสภามวยโลกเนี่ยอายุเพียงแค่ 22 ปี ซึ่งถือว่าเด็กมากๆครับในยุคนั้น และเรื่องราวนอกสังเวียนของมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยยังน่าสนใจไม่แพ้กัน เขานะครับยอมโดนจับเป็นเวลาถึง 5 ปีครับเพื่อจะไม่ไปรบในสงครามเวียดนาม และเขานะครับยังได้ใช้ชื่อเสียงของตัวเองครับในวงการมวยโลกนะครับเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมให้กับคนผิวดำในอเมริกานะครับเพราะในยุคนั้นนะครับคนผิวดำนะครับมีสิทธิความเท่าเทียมนะครับไม่เทียบเท่าคนผิวขาวเลยครับแม้กระทั่งการกินข้าวในห้องอาหารเดียวกันหรือร้านอาหารเดียวกันนะครับคนผิวดำยังทำไม่ได้เลย และเพราะอะไรเขาถึงเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมของคนผิวดำในอเมริกานะครับเป็นอย่างมากก็นั่นก็คือเหรียญทองโอลิมปิกที่หายไปของเขาเนี่ยแหละครับมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยหรือชื่อเดิมชื่อแคสเซียสเคลนะครับอาลีนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยครับเขานะครับเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านการชกมวยเป็นอย่างมากจนกระทั่งเขานะครับได้ติดทีมชาติอเมริกาไปแข่งโอลิมปิกนะครับที่ประเทศอิตาลีกรุงโรมนะครับในปี 1960 ครับและปีนั้นนะครับก็เป็นปีที่อาลีเนี่ยได้เหรียญทองกลับมานะครับซึ่งเขานะครับเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านการชกมวยเป็นอย่างมาก หลังจากเขาได้เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญนี้กลับมาครับในปี 1960 ที่ประเทศอิตาลีนะครับเขาเนี่ยแขวนเหรียญทองเหรียญนี้เป็นเวลาถึง 48 ชั่วโมงด้วยกันไม่ยอมถอดออกจากคอเลยครับและเขานะครับด้วยความก็ยังเป็นเด็กครับเขาคงจะมีความภูมิใจว่าเมื่อเขากลับไปยังประเทศนะครับเขาคงจะเป็นวีรบุรุษของชาติ เป็นฮีโร่เหรียญทองของประเทศอเมริกา แต่เมื่อเขากลับไปถึงแผ่นดินอเมริกาครับความจริงและสิ่งที่เขาได้รับนะครับมันทำให้เขานะครับกระทบกระเทือนใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือ เมื่อเขากลับมาถึงอเมริกาครับเขานะครับได้เข้าไปกินอาหารในร้านร้านหนึ่งครับตอนนั้นเขาเป็นเหรียญทองโอลิมปิกของประเทศแล้วนะครับพอจะมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งแล้วเขานะครับได้เข้าไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งที่มีคนผิวขาวเป็นเจ้าของครับเขานะครับได้เดินเข้าไปที่โต๊ะครับและกำลังจะสั่งอาหารกำลังจะเปิดเมนูนะครับและตอนนั้นเองนะครับที่ความจริงก็ได้กระทบและกระแทกจิตใจของเขานั่นก็คือ เจ้าของร้านอาหารนะครับเดินออกมาบอกเขาว่าร้านอาหารร้านนี้ไม่ต้อนรับคนผิวดำและไม่ให้คนผิวดำนั่งกินข้าวกับคนผิวขาวครับซึ่งคำพูดนี้ของเจ้าของร้านอาหารนะครับมากระทบกระเทือนจิตใจของมูฮัมหมัดอาลีในวัยหนุ่มเป็นอย่างมากครับเขานะครับได้แต่คิดว่าเขานะครับเป็นถึงเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกของประเทศไปทำชื่อเสียงให้กับประเทศแต่แม้กระทั่งการกินข้าวในร้านเดียวกับคนผิวขาวในประเทศเนี่ยเขายังทำไม่ได้เลยครับมันเป็นอะไรที่เขาเนี่ยรับไม่ได้และมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆครับสำหรับมูฮัมหมัดอาลี และทำไมบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมูฮัมหมัดอาลีหรือคนผิวดำเนี่ยครับมันไม่สามารถจะกินข้าวร่วมกับคนผิวขาวในยุคนั้นได้ก็คือในปี 1960 เนี่ยมันยังมีกฎหมายที่เรียกว่าคนผิวดำนะครับห้ามกินข้าวกับคนผิวขาวห้ามกินข้าวร่วมกันครับคนผิวดำต้องไปกินร้านอาหารของคนดำเท่านั้นคนขาวนะครับสามารถกินอาหารได้ทุกที่ครับและเป็นร้านอาหารดีๆในเมืองก็กินได้ครับแต่คนผิวดำไม่มีสิทธิ์ที่จะกินข้าวร่วมกับคนผิวขาว ซึ่งเรื่องนี้ครับทำให้อาลีนะครับในวัยหนุ่มเนี่ยมีความคับแค้นใจเป็นอย่างมากเขาได้ใช้ชื่อเสียงนะครับตอนที่เขาเป็นนักมวยที่โด่งดังแล้วนะครับเรียกร้องสิทธิเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับ และเพราะคำพูดที่ว่าห้ามคนผิวดำหรือมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยกินข้าวร่วมกับคนผิวขาวนะครับอาลีนะครับได้ลุกออกจากโต๊ะและร้านอาหารร้านนั้นครับเดินออกมานะครับเขานะครับได้กำเหรียญทองโอลิมปิกที่เขาภาคภูมิใจนะครับ เดินตรงไปที่แม่น้ำโฮไอโอครับและเขาก็ได้ขว้างเหรียญทองที่เขาภูมิใจนะครับลงไปในแม่น้ำครับเพราะเขาเนี่ยครับคิดว่าต่อให้เขาเนี่ยมีเหรียญทองมากมายขนาดไหนมีความสำเร็จมากมายขนาดไหนเขานะครับก็ยังถูกปฏิบัติในฐานะคนผิวสีอยู่ดีครับสถานะทางสังคมของเขาเนี่ยครับไม่ได้ต่างจากเดิมเลยครับ ในวันที่เขาไม่มีเหรียญทองเขาก็ถูกปฏิบัติแบบนี้ในวันที่เขามีเหรียญทองโอลิมปิกกับประเทศเขาก็ยังถูกปฏิบัติแบบเดิมครับทำให้เขานะครับไม่ภาคภูมิใจกับเหรียญทองเหรียญนี้อีกเลยครับและหลังจากที่โยนเหรียญทองเหรียญนี้ครับลงแม่น้ำโฮไอโอไปเขาก็ได้ปฏิญาณกับตัวเองว่าเขาเนี่ยถ้ามีชื่อเสียงเมื่อไหร่นะครับเขาจะต่อสู้เพื่อสิทธิของคนผิวดำครับและในวัย 22 ปีนะครับเขาก็ได้เป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทครับเป็นคนที่มีแต่คนรู้จักครับทั่วประเทศอเมริกาและยังเป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดในเวลานั้นด้วย และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ใช้ชื่อเสียงของตัวนะครับในการต่อต้านสงครามเวียดนามนะครับเพราะในช่วงที่อาลีได้เป็นแชมป์โลกนะครับก็ได้เกิดสงครามเวียดนามขึ้นและสงครามเวียดนามในครั้งนั้นครับอเมริกาก็ได้เข้าร่วมด้วยและได้ทำการเกณฑ์ผู้ชายอเมริกาเนี่ยเพื่อไปร่วมรบด้วยแต่ว่ามูฮัมหมัดอาลีครับไม่ไปครับและเหตุผลที่เขาไม่ไปร่วมรบในครั้งนี้เนี่ยเขาได้เหตุผลไว้ว่าคนเวียดนามนะครับไม่เคยเรียกเขาว่านิโกหรือว่าไอ้มืดครับเพราะฉะนั้นเขาไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปสู้รบฆ่าฟันกับคนเวียดนามมีแต่คนในประเทศนะครับที่เหยียดและดูหมิ่นเขา และมาถึงเหตุการณ์ที่2ครับที่ทำให้มูฮัมหมัดอาลีเนี่ยเป็นสุดยอดนักชกตลอดกาลของวงการมวยโลกครับนั่นก็คือภาพถ่ายของเขาครับภาพถ่ายภาพนี้บางคนเนี่ยอาจจะเห็นได้ตามเสื้อผ้าครับหรือแม้กระทั่งบ้านของคนใดคนหนึ่งนะครับที่เขาได้แขวนภาพนี้ประดับไว้เพราะภาพนี้ครับถูกจัดอันดับว่าเป็นภาพถ่ายกีฬาที่ดีที่สุดในรอบ100 ปีเลยครับเขาถูกจัดอันดับให้ว่าภาพนี้ยิ่งใหญ่มากๆครับและคนที่ถูกถ่ายภาพนี้ก็คือมูฮัมหมัดอาลีแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าคนที่ลั่นชัตเตอร์ ภาพนี้คือใคร คนที่ลั่นชัตเตอร์ถ่ายภาพนี้ครับก็คือนิวไลเฟอร์ครับนิวไลเฟอร์เนี่ยเขาบอกว่าเขามีเวลาเพียงแค่ 0.01 วิครับที่จะถ่ายรูปรูปนี้ และพอภาพนี้แหละครับที่นิวไลเฟอร์ถ่ายเนี่ยทำให้คนเนี่ยรู้จักมูฮัมหมัดอาลีจากภาพภาพนี้มากขึ้น และภาพถ่ายภาพนี้ครับมันเกิดขึ้นในยุค 60 ครับมันเป็นการปะทะกันของ 2 สุดยอดนักชกในยุคนั้นนั่นก็คือมูฮัมหมัดอาลีปะทะซอนนี่ลิสตันครับซอนนี่ลิสตันนะครับถือว่าเป็นไมค์ไทสันในยุคนั้นเลยก็ได้ครับเขานะครับเป็นนักชกผิวดำผู้มีหมัดอันหนักหน่วง รวดเร็วและถึกทนมากๆครับก็คือใครก็ตามที่เจอเขานะครับมักจะร่วงน็อกไปทุกรายเลยครับแต่ตอนนั้นนะครับก็มี Rising Star นั่นก็คือมูฮัมหมัดอาลีขึ้นมาชกขอปะทะกับเขาครับและดาวรุ่งพุ่งแรงในยุคนั้นอย่างมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยก็ไม่เคยแพ้ใครมาเป็นเวลาทั้งหมด 4 ปีด้วยกันครับก่อนที่จะโคจรมาปะทะกันในศึกไฟหยุดโลกซอนนี่ลิสตันเจอกับมูฮัมหมัดอาลีในครั้งนี้ครับตอนนั้นเนี่ยซอนนี่ลิสตันยังเป็นแชมป์โลกอยู่ครับและสิ่งที่ไฟต์นี้ที่มีคนจับตามองก็คือแฟนมวยทั่วโลกครับแฟนมวยทั่วโลกเนี่ยรู้ว่าซอนนี่ลิสตันเนี่ยมีหมัดอันหนักหน่วงมีความแข็งแกร่งครับเขาอยากจะรู้ว่าอาลีเนี่ยจะใช้กลยุทธ์อะไรในการที่จะชนะซอนนี่ลิสตันได้ แต่อาลีนะครับก็ได้มีกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนใครในยุคนั้นเช่นกันนั่นก็คือการทำสงครามน้ำลายครับ สงครามน้ำลายในครั้งนี้ครับมูฮัมหมัดอาลีใช้มันได้ถูกต้องและถูกจังหวะมากๆนั่นก็คือการพูดกับสื่อมวลชนครับสื่อมวลชนในยุคนั้นนะครับเมื่อมาดูการซ้อมของอาลีนะครับแล้วถามเกี่ยวกับคู่ชกของเขานั่นคือซอนนี่ลิสตันนะครับอาลีนะครับก็ได้พูดจายียวนกวนบาทามากๆว่าซอนนี่น่ะเหรอเขาเนี่ยครับแม้กระทั่งเรื่องรูปร่างหน้าตาและสไตล์การชกเนี่ยเขานะครับสู้ผมไม่ได้สักอย่างหนึ่งผมเนี่ยมีทั้งความรวดเร็วมีทั้งความแม่นยำซอนนี่เนี่ยมันก็แค่คนแก่ๆคนหนึ่งที่มีหมัดอันหนักหน่วงเท่านั้นแหละและเขายังได้ทำสงครามประสาทกับซอนนี่อีกว่าฝากทุกคนเนี่ยไปบอกซอนนี่ด้วยนะว่ามวยของเขาเนี่ยมันชกก็ไม่ได้เรื่องช้าก็ช้ามีดีที่ถึกและทนเท่านั้นแหละเขาเนี่ยสู้ผมไม่ได้หรอกไม่เชื่อคุณไปดูได้บนสังเวียนในวันที่ผมเจอเขาและแล้ววันชกวันนั้นก็มาถึงครับเกมเนี่ยครับเปิดมาเนี่ยครับเป็นการที่ซอนนี่เนี่ยพยายามไล่ต้อนมูฮัมหมัดอาลีนะครับให้เข้ามุมและเขาเนี่ยครับจะใช้หมัดอันหนักหน่วงของเขานะครับกระทุ้งให้มูฮัมหมัดอาลีนะครับลงไปน็อกให้ได้แต่เชื่อหรือไม่ครับว่ามูฮัมหมัดอาลีเนี่ยได้ใช้สเต็ป footwork ฝีเท้าอันว่องไวนะครับขยับโยกหลอกนะครับจนซอนนี่นะครับไม่สามารถจะต่อยโดนมูฮัมหมัดอาลีได้เลยเปรียบอย่างที่เขาบอกครับว่าเขาเนี่ยพลิ้วไหวเหมือนผีเสื้อต่อยเจ็บเหมือนผึ้งครับและเขาก็ทำให้แฟนมวยครับอึ้งไปเลยครับว่าซอนนี่ลิสตันนะครับไม่สามารถจะต่อยโดนมูฮัมหมัดอาลีได้อย่างจังๆเลยครับในไฟนั้น
But it'd give you a hell of a headache. It'd rock your head back like that. But he's chasing, and Ali is
ด้วย footwork ของอาลีที่คล่องแคล่วว่องไวนะครับหลบหลีกเนี่ยครับหมัดอันหนักหน่วงของซอนนี่นะครับจนซอนนี่นะครับต้องหมดแรงและขอยอมแพ้ไปในยกที่ 7 ครับซึ่งทำให้ซอนนี่เนี่ยเสียเข็มขัดแชมป์โลกให้กับมูฮัมหมัดอาลีไปและภาพถ่ายประวัติศาสตร์ของนิวไลเฟอร์ครับมันเกิดขึ้นในครั้งที่ 2 ในการปะทะกันของมูฮัมหมัดอาลีปะทะซอนนี่ลิสตันครับเป็นการ rematch กันอีกครั้งครับในครั้งนี้ครับซอนนี่นะครับถือว่าเป็นมวยรองมากกว่าอาลีมากๆเพราะอาลีในตอนนั้นเนี่ยมีทั้งความแข็งแกร่งและรวดเร็วครับในวันนั้นนะครับวันที่เขา rematch กันเนี่ย ซอนนี่ลิสตันนะครับขึ้นมาชกอาลีนะครับ ไม่โดนมูฮัมหมัดอาลีเลยสักหมัดหนึ่งครับมูฮัมหมัดอาลีโยกหลอกหลบนะครับจนซอนนี่ลิสตันนะครับหาตัวมูฮัมหมัดอาลีไม่เจอครับจนกระทั่งครับมาถึงช็อตในตำนานนะครับ เมื่อซอนนี่ลิสตันนะครับปล่อยหมัดออกไปครับและอาลีนะครับสบโอกาสเห็นช่องว่าคางของซอนนี่ลิสตันนะครับมันตกลงมาครับเขาได้ใช้หมัดเคาน์เตอร์หรือหมัดสวนนะครับ ต่อยใส่ซอนนี่ลิสตันครับหมัดเดียวเท่านั้นครับ ซอนนี่ลิสตันอดีตแชมป์โลกเฮฟวีเวทผู้ยิ่งใหญ่นะครับลงไปกองกับพื้นนับ10เลยครับ สมฉายามูฮัมหมัดอาลีว่า Black Superman จริงๆ และเพราะหมัดนั้นนะครับทำให้อาลีเนี่ยสะใจมากๆครับและภาพถ่ายนี้มันก็เกิดขึ้นเมื่อตอนที่อาลีสะใจแล้ว ได้เอามือนะครับยกขึ้นมานะครับเป็นมุม 90 องศานะครับและภาพถ่ายที่เขายกแขนขึ้นมา 90 องศาแล้วเบ่งกล้ามนะครับมันกลายเป็นภาพถ่ายในตำนานของวงการกีฬาไปเลย เพราะภาพถ่ายภาพนี้นะครับมันแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของเขาและความแข็งแกร่งของเขาที่ไม่มีใครสามารถจะล้มเขาได้ครับและคนที่ถ่ายภาพนี้ไว้ได้ครับนั่นก็คือนิวไลเฟอร์ครับนิวไลเฟอร์นะครับเมื่อสบโอกาสเห็นอาลีนะครับส่งซอนนี่ลิสตันลงไปนอนบนสังเวียนผ้าใบนะครับเขาก็ได้หยิบกล้องขึ้นมาครับแล้วก็ถ่ายรูปมูฮัมหมัดอาลีไว้ ในมุมที่ดีที่สุดที่เขาคิดว่าเขาจะทำได้ครับและภาพภาพนั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นตำนานของวงการกีฬาและหลังจากที่เขาถ่ายภาพภาพนี้ไว้ครับและเขากลับไปล้างดูว่าภาพที่เขาถ่ายมูฮัมหมัดอาลีนั้นเป็นยังไงเมื่อเขายกภาพนี้ขึ้นมาดูครับเขารู้เลยครับว่าภาพนี้มันจะเป็นภาพที่มีคนจดจำมูฮัมหมัดอาลีได้มากที่สุดและเขายังบอกครับมันยังเป็นภาพที่ดีที่สุดที่เขาเคยถ่ายได้อีกด้วยครับในวงการกีฬาและเมื่อเขาได้เผยแพร่ภาพมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยครับยกแขนขึ้นมา 90 องศาครับตีพิมพ์ลงในนิตยสารกีฬาต่างๆในยุคนั้นเนี่ย มีแต่คนบอกครับว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่ดีที่สุดรูปหนึ่งในวงการกีฬาเลยครับและแน่นอนครับการที่จะถ่ายภาพนี้ได้ครับมีเวลาแค่ 0.1 วิเท่านั้นเพราะว่าภาพนี้ครับมันเหมือนกับการที่ถ่ายรูปในสตูดิโอเลยครับทั้งจังหวะทั้ง timing นะครับมันต้องดีมากๆและหลังจากนั้นนะครับก็มีคนได้ไปถามนิวไลเฟอร์ครับว่าคุณถ่ายภาพนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างเขาบอกว่าในวันนั้นเนี่ยครับผมเนี่ยมีความโชคดีเป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งด้วยและมีจังหวะโอกาสที่ดีด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับคนที่โดนถ่ายครับนั่นก็คือมูฮัมหมัดอาลีครับเขาเนี่ยเป็นคนพิเศษครับ และเพราะเขาเนี่ยครับเป็นคนพิเศษมันเลยทำให้ภาพนี้ดูพิเศษขึ้นไปอีก เมื่อคนพิเศษนะครับอยู่ในจังหวะพิเศษนะครับมันก็ทำให้ภาพนี้กลายเป็นภาพถ่ายที่เป็นตำนานของวงการกีฬาไปเลยและนี่แหละครับคือเรื่องราวสุดยิ่งใหญ่ทั้ง2เรื่องของ Black Superman Cassius Clay หรือชื่อที่ทุกคนรู้จักก็คือมูฮัมหมัดอาลีครับและแม้เขาเนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้วในวัย 74 ปีในปี 2016 นะครับแต่เรื่องราวและตำนานของเขานะครับก็ยังมีคนพูดถึงอยู่ตลอดเวลาโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะมากับเรื่องราวกีฬาอะไรหรือเรื่องราวอื่นๆที่มีความสนุกสนานอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับยังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับทุกคน see you peace รักษาสุขภาพกันด้วยครับ